เต็งหนึ่งสมัยหน้าสำหรับผมนะอนุทิน
ถามว่าคุณรู้จักบริษัทชิโนไทยฮะเขาสร้างแล้วมันกลายเป็นว่าฝนตกน้ำท่วมนะทำให้กรุงเทพเนี่ยแห้งขะแห้งแห้งเลยนะน้ำยังท่วมสภาอยู่บริษัทชิโนไทยเนี่ยก็ทำงานก่อสร้างระดับเนี้ยก็ยังเรียกว่ายังมีปัญหาให้คนก็ต้องมาติฉินนินทาอยู่
ครับ
เห็นคุณบอกว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกคนต่อไปเนี่ย ผมก็อยากจะว่า มันเอามุมไหนมาสนับสนุนกันเนี่ยนั่งเล่าให้ฟังดิ
พี่คือวันนี้นะ อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะเป็นเต็งหนึ่งเนี่ยนะ ก็เป็นแพทองธารใช่ไหม ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเด็กเกินใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ฝั่งคุณประยุทธ์คุณประวิตร ก็ไม่ได้มีคะแนนนิยมอะไรมากมาย มันก็เหลือตัวเลือกไม่มีไงคุณอนุทินเนี่ยตอนนี้เขามีกระสุน แล้วเขาก็ดึงคนเข้าอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
อ่า
แล้วอย่างในประเทศไทยนะไอ้โพลที่บอกว่าอุ๊งอิ๊งอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย มันไม่เกี่ยวเพราะว่าคนที่เลือกนายกคือสส ใช่ไหมมันไม่ได้คนที่เลือกนายกไม่ใช่ประชาชนถ้าเลือกนายกโดยตรงโอเคโพลมันยังไงไปอย่างนั้น แต่ตอนนี้เวลาเลือกนายกเนี่ย ไอ้เผลอๆไอ้พรรคที่อันดับกลางเนี่ยเพื่อสกัดแลนสไลด์เอาอนุทินคุณเป็นนายกแล้วกันไหมแต่คุณอย่าเช็คบิลผมนะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเต็งหนึ่งสมัยหน้าสำหรับผมนะอนุทิน
นั่นแหละผมก็คงจะยังไม่ต้านทานกันตรงนี้นะฮะแต่ผมจะถามว่าคุณรู้จักบริษัทชิโนไทยฮะ
<laughs> รู้ดิรู้ดิ
นะชิโนไทยตอนนี้
ครับ
ผมพูดถึงชิโนไทยนะไม่ได้ถึงคุณอนุทินนะ
ครับ
พูดเฉพาะชิโนไทย ชิโนไทยเนี่ยฮะมาสร้างมารับเหมาเนี่ยรู้สึกจะมารับเหมาสร้างสภาเนี่ยนะ
ตอนนี้ ครับ
สภาผู้แทนราษฎรอันเกิดเกียรติเนี่ยฮะ
หมื่นกว่าล้าน
แล้วก็ราคาแพงมาก
อืม
แต่ว่า ตอนที่เขาจะสร้าง สภาเนี่ยนะฮะ
อืม
จีนกับ เวียงจันทร์กับคุนหมิงยังไม่คิดสร้างรถไฟเลยนะ
ครับ
แต่เขาสร้างเสร็จแล้วนะ
อืม
แต่สภาเราเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะ
เห็นแล้วแต่มันรั่วเฉย
ก็ถือว่าไม่เสร็จนะยังมีเรื่องราวอยู่
<laughs> ครับ
นะ ก็จะถามว่าที่บริษัทชิโนไทยเนี่ย
ครับ
เขาสร้างแล้วมันกลายเป็นว่าฝนตกน้ำท่วมนะทำให้กรุงเทพเนี่ยแห้งขะแห้งแห้งเลยนะน้ำยังท่วมสภาอยู่
อืม
นะแล้วก็ฝนตกน้ำไหลรถไปจมอยู่ในห้อง รถเก็บไว้ใต้ถุนสภาก็น้ำท่วม
ครับอืม
นะฮะก็ถ้าชิโนไทยเนี่ยนะฮะ ยังไม่สามารถจะสร้างสภาเนี่ยที่สมบูรณ์แบบได้เลยเนี่ย
อืม
นะ ถ้าเราเกิดจะเอานี่ชิโนไทยมาสร้างประเทศเนี่ยนะมันจะไหวเหรอ นะมันจะไหวเหรอข้อที่หนึ่งก่อน
ครับ
อันที่สองก็อ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวละอันนี้ไม่เกี่ยวคุณอนุทิน
ครับ <laughs>
นะเรื่องกัญชา
ครับ
นะก็ทำกันมาเป็นวรรคเป็นเวรจัดนิทรรศการอะไรว่ากันไปเยอะแยะไปหมด แล้ววันนี้ยังไม่จบ แล้วกลายเป็นว่า สิ่งที่เขาคิดจะออกแบบ กลายว่า แบบเรียกเขาเรียกอะไรนะประมูลได้ก่อนแล้วออกแบบทีหลังนะคล้ายๆกันนะ
อืมอืม
ก็เอาวิชาก่อสร้างเนี่ยนะก่อสร้างที่
ครับ ล็อกสเปคอ่ะ
กลายเป็นปัญหาเนี่ยนะคือว่าออกแบบไปสร้างไปนะ
ครับ อืม
แต่เอาวิชาก่อสร้างแบบนี้เอาวิธีการก่อสร้างแบบนี้ มาใช้กับการสร้างชาติสร้างบ้านเมืองมันไม่ได้
แต่ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้พี่
ก็ใช่สิตอนนี้พอกัญชาเนี่ยเราเปิดเสรีก่อน
อืม <laughs>
เสร็จเราก็จะวัวหายล้อมคอกเหรอ
เออ
นะทั้งที่คุณก็รู้ว่ากัญชาเนี่ย มันมีอยู่สองคุณลักษณะ
ครับ
คือลักษณะที่ดีบางส่วน นะแต่ลักษณะที่ไม่ดีก็มี แล้วคุณจะกันยังไง
ครับ
แต่คุณต้องคิดก่อนว่าคุณจะมีมาตรการการกันยังไงนะฮะต้องมีมาตรการการกันยังไงก่อน
ครับ ครับ
แล้วคุณจะให้มันจะช้าจะเร็วก็ช่างมัน นะแต่ว่าวิธีการต้องดีก่อนว่า ทำอะไรได้บ้างไม่ทำอะไรได้บ้างแล้วที่บอกว่า คนไทยจะรวยจากการปลูกกัญชาเนี่ย ถ้าทุกคนปลูกกัญชาได้ทุกคนปลูกกัญชาได้คนละ15 ต้น60 ล้านคน มันเข้าไปกี่ล้านต้น ผมว่าตอนถึงตอนนั้นผักชีแพงกว่า ผักชีนะต้นผักชีแพงกว่าต้นกัญชา นะแล้วกลายเป็นว่า คนหนึ่ง15 ต้น
ครับ
คุณจะไปขายใครในเมื่อทุกคนมีหมด
อืม
นะเอามาทุกคนมีหมดแล้วจะไปขายใครเพราะนั้นก็รกร้างว่างเปล่าแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนที่เข้าไป ใช้กัญชาอย่างพิสดาร มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม
นะโอเค ผมเห็นในคลิปแล้ว มีเด็กนักเรียนมาทำบ้องกันขึ้นมาแล้วก็สูบมาแล้วก็กลายเป็นว่ามาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหรออันนี้ผมไม่เชื่อว่าคลิปนี้มันจะเป็นอุบัติเหตุ
อืม อืม ครับ
หรือว่ามีคนไป ถ่ายมาได้ผมเชื่อว่าคลิปนี้เกิดจากคนที่อยากจะตี พรรคภูมิใจไทย อยากจะโจมตีคุณอนุทิน
อืม
ก็ได้สร้างภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็ระบุด้วยนะ
ครับ
ว่าเหตุเกิดที่บุรีรัมย์
อืม
มันสมจริงเกินไป
อื
นะมันสมจริงเกินไปผมเชื่อว่าเรื่องนี้คุณถูกกลั่นแกล้ง
ม ครับ
ผมไม่เชื่อว่าคลิปนี้เป็น เรื่องที่ ไปถ่ายได้มาหรือว่ามันแพร่หลายแต่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ย
ครับ
คนที่เห็นด้วยกับสิ่งที่มันกลายเป็น ภาระของประเทศ แล้วสิ่งที่กลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดการแตกแยก ในด้านความคิดเห็นเนี่ย
ครับ
นะมันจะเกิดจาก มันไม่ได้เกิดมันเป็นเรื่องที่เกิดจากการเมือง นะตอนนี้ ถ้าเผื่อมาร์กบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเหมาะ ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออะไรก็ตามแต่
ไม่ได้เหมาะพี่โอ้โหบอกคือผมบอกว่าคนที่มีโอกาส เพราะว่าประเทศนี้นะมันไม่ได้สนใจเรื่องฝีมือไม่ได้สนใจเรื่องปูมหลังไม่ได้สนใจมันมีแต่ใครกวาดต้อน สสเข้ามาอยู่ในสังกัดมากสุดคนนั้นน่ะมีโอกาสเพราะว่าสสเป็นคนเลือกนายกไงพี่
แต่ที่สมมุติว่า
อืม
พรรคภูมิใจไทยต้องส่งคนมา3รายชื่อ
ครับ
คนที่1คือหัวหน้าพรรค
ครับ
นะอาจจะเป็นคุณอนุทิน
ครับ
คนที่2ก็อาจจะเป็นศักดิ์สยาม
ครับ
นะฮะแล้วคนที่3ถ้าเป็นคุณ คนที่3เนี่ยถ้ากลายเป็น เนวินชิดชอบ
อืม
ใครจะเป็นนายก
เอาคนทางเนวินดิพี่
อ้าวก็ คือเขาไม่จำเป็นในคนที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นคนอยู่ในการเมืองหรือเปล่าขอ
อืม
ใช่ไหมอย่างคราวแล้ว
ครับ
พลังประชารัฐก็ไม่ใส่คุณประยุทธ์ไว้ในพรรค
อืม
แต่ก็ยืนยันจะสนับสนุนคุณประยุทธ์เพราะฉะนั้นพรรค ภูมิใจไทย ก็ต้องใส่ชื่อคุณอนุทิน คุณศักดิ์สยามคนที่3อาจจะเป็นคุณเนวิน
อืม
และถ้าถึงเวลาที่ความเหมาะสมมันเกิดขึ้น
อืม
เรื่องเราจะต้องเป็นแน่และอาจจะต้องเป็นแน่ๆเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยจะกล้า ไปหักคุณเนวินไหม
ถึงวันนั้นมัน
เอาตรงนี้ก่อน แล้วก็การที่คุณเนวินซึ่งวันนี้ก็ล้างลาจากการเมืองไปแล้ว
ครับ
ไปสร้างฟุตบอลจนกลายเป็นมีชื่อเสียงเป็นที่ชื่นชม
อืม
นะสร้างพรรคการเมืองซึ่งมีความ เป็นปึกแผ่นแน่นหนา
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่ใช่พรรคแบบที่ว่า เนวินเป็นเจ้าของด้วย นะเป็นพรรคที่ประกอบด้วยคนที่
ครับ
สนใจทางการเมืองมารวมตัวกันแล้วก็บริหารจัดการกันมาอย่างดี
อืม
แล้วก็กลายเป็นพรรคที่ พูดถึง 70-80 เรื่องธรรมดาแล้วจะไปถึง 120ถ้าไปถึง120เมื่อไหร่ความโอกาสที่พรรคนี้จะได้เป็นนายกก็มีอย่างที่มาร์กว่า
ครับ ครับ อืม
ถ้าหลายๆพรรคที่เหลือเขายินยอม
ใช่
นะแต่ถึงตอนนั้นถ้ามี3ชื่อ
อืม อ่า
คุณอนุทินก็ไม่ได้เป็นอีกมันก็กลายเป็นคุณเนวิน นะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าคุณอนุทินเนี่ย ไม่ว่าจะพูดถึงการที่ท่าน การที่มาทำเรื่องนโยบาย การทำเรื่องวัคซีน
ครับ
นะฮะ มันก็มีข้อครหาหมด
ครับ
นะจะแก้จะตกเถียงกันยังไงอะไรก็ตามแต่ก็มีข้อครหา
ครับ
นะ ถ้าพูดถึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับท่านนะเพราะท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วแต่
ครับ อืม
บริษัทชิโนไทยเนี่ยก็ทำงานก่อสร้างระดับนี้ก็ยังเรียกว่ายังมีปัญหาให้คนก็ต้องมาติฉินนินทาอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมบอกว่าการจะได้ใครมาเป็นนายกสักคนหนึ่งนะ
อืม
คุณจะต้องดูฝีไม้ลายมือเขาให้มัน มากมายหน่อย นะเพราะว่าไปเชียร์ใครสักแต่ว่าจะเชียร์กันมันก็ทำให้ประเทศเราก็เป็นปัญหา